สวัสดีครับ พ้อกับอ้ายเด่นฟาร์มเกษตรครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหม่องขุดอีกหม่องหนึ่งครับ เป็นของพี่ชายครับ บ้านอยู่ตรงข้ามผมน่ะ นาติดกัน แล้วผมออกมานาครับ อยู่คนติดนาผม บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าผมว่าสวยงามดีครับ ผมเลยอยากให้พี่น้องเบิ่งครับ ไป แล้วเราไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งพุ้นครับ นาอ้ายเด่นครับ นะครับ หลุมทางพุ้น อันนี้ของเพิ่นครับนี่ เพิ่นก็จะเฮ็ดขุดเป็นคือจั่งโคกหนองนานี่แหละครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เชิงโคกหนองนา เพราะว่าที่เพิ่นบ่ได้หลาย เพิ่นขุดเป็นหนอง แล้วก็เพิ่นขุดคลองอ้อม อาจจะเป็นเหมือนไร่นาสวนผสม หรือทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีน้ำ มีหม่องเลี้ยงครับ นี่กอไผ่ก็ขุดอ้อม อันนี้คือติดถนนครับ ติดถนนที่เพิ่นร่วมกันสร้างถนนครับ ตอนนี้เฮาอยู่หลังรถกระบะครับ เดี๋ยวเฮาจะไปเลยแวะถ่ายมาให้เบิ่งครับ นี่แหละครับ ก็เลยมาถ่ายมาชมให้เบิ่ง เป็นแนวคิดเป็นไอเดียครับ สำหรับคนที่อยากสิเฮ็ดเนาะ บางเทื่อเพิ่นจะ โอ้ย สิขุดไปแบบใดจั่งใดครับ อันนี้ถือว่าอ้ายเด่นเอามาฝากครับ เอามาให้เบิ่ง จั่งซี้สะพานหนอง จั่งซี้สะพานข้าม มีเถียงนา อันนี้คือบ่ทันสำเร็จครับ ถ้าประเทศสำเร็จมาผมก็ว่าน่าจะสวยงามดีอยู่ครับ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง เอามาถ่ายให้เบิ่งสำหรับผู้เพิ่นอยากเฮ็ดนะครับ มีแนวคิดที่เพิ่นบ่ทันเฮ็ด อยากเฮ็ดอยากขุด มีที่มีหยังอยากขุดครับ ต่อไปเฮาอยากมาใช้ชีวิต หรืออยากมีสวนเป็นของเจ้าของครับ ถือว่าปลูกไว้เพื่อกิน กินทุกอย่างที่ปลูกจั่งซี้ครับ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อ๋อ เพิ่นก็สิขุดเป็นคลองไว้ ขุดไว้ โอ้ หน่วยสากับหน่วยใหญ่อยู่เด้อครับ สากับหน่วยใหญ่อยู่หม่องนี้ ของสาพี่ท็อป นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดสะพานครับ บ่ทันแล้ว ถือว่าสิสวยงาม ผมว่าสวยงามอีกหม่องหนึ่งแหละครับนี่ บ่หลายเด้ น้อยๆครับ อยู่นี่ เพิ่นขุดเป็นหลุมเบิดเลย ขุดเป็นหลุมเบิดเลยครับ หลุมแล้วก็หม่องนี้ก็สิเป็น เพิ่นว่าสิเลี้ยงปลา เพิ่นว่า วนคลอง เพิ่นว่าเพิ่นสิขุดหม่องหั้นอีกอยู่เด้ แต่เพิ่นถ่ารถมาขุดอยู่ ถ้าหั้นแล้วก็สิสวยงามอยู่ ผมว่า ใช้ได้เลยล่ะ สะพานใหม่ครับ เฮ็ดสวยงาม พอมาปลูกอิหยังแล้วมันก็สิสวยงามครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง พามาแวะเบิ่ง ถือว่าเป็นแนวทางเป็นไอเดียเนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่นอยากเฮ็ด อยากลองเบิ่ง นั่นนาอ้ายเด่นครับ นาผมครับ อยู่หั่นคือติดกัน นาติดกัน เพิ่นมาขุด ผมก็เลยมาจากสวนนาแหละครับ ถ่ายมาเรื่อยๆ ก็เลยแวะเก็บภาพ เก็บบรรยากาศดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับผู้สิเฮ็ดสิจก ไอเดีย เอาจั่งใดกะฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ไว้นำครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ